อ่า สวัสดีครับ พอดีผมซื้อ เอ เจ็ด Mark ทู พร้อมกับเลนส์คิท ยี่สิบแปดเจ็ดสิบ มาเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนนะฮะ นี่คือ ใบที่ ผมไปซื้อบาร์มานะครับ ใบเสร็จวันที่ เจ็ด เดือน สี่ พศสองห้าหนึ่งห้า สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสามนาที ก็คือผม ยกมาทั้งกล่อง ก็คือไม่ได้ตรวจเช็คอยู่ข้างใน เพราะว่าผมฝากเขาซื้อแล้วคิดว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ว่าพอได้รับเครื่องมาแล้ว อ่า ตอนนี้คืออาการมันเป็นแบบว่าพอใส่ Memory Card เข้าไปแล้วเครื่องมันจะไม่ทำงานนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะ นี่ตอนนี้นี่ผมยังไม่ได้ใส่ Memory Card อะไรนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องให้ดู เนี่ย ก็คือมันจะหน้าเข้าหน้าจอปกติทำงานอะไรได้ทุกอย่าง คืออะไรพวกนี้สามารถกดถ่ายได้กดอะไรได้ แต่ว่า มันจะขึ้น no card อ่า เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวพอใส่ Memory Card ให้ดูนะฮะ ตัวนี้คือ Memory Card ของ Sony ที่แถมที่แถมมากับ ตัวกล้องนะครับ มันก็จะขึ้นขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จะขึ้นเป็นหน้าจอดำๆ เขียนว่า Unable to read memory card reinsert memory card ก็คือเนี่ย ตอนนี้กล้องมันจะทำอะไรไม่ได้เลย ก็คือเนี่ยกดปุ่มอะไร กดนู่น กดนี่ ก็ไม่สามารถ ทำนู่นทำนี่ทำอะไรได้เลยฮะ กดเมนูก็ไม่ไปอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนการ์ดอีกตัวหนึ่งให้ดูนะ เนี่ย เปลี่ยนการ์ดนะฮะ แล้วเดี๋ยวเอาการ์ดตัวนี้ใส่เข้าไปเลย เนี่ย ก็จะเป็นแบบเดิมเลย ไม่ว่าจะใช้การ์ดตัวไหนอะคือผมมีการ์ดอยู่ทั้งหมดสามตัว ผมลอง format ดูทั้งหมดแล้วอะแต่ก็ ไม่สามารถใช้งานได้จะเป็นแบบนี้ แต่แล้วปัญหาตอนนี้มันอยู่ที่ว่า คือตอนนี้ผมอยู่ต่างจังหวัด แล้วมันติดช่วงสงกรานต์ด้วยอะคือกว่าจะได้เข้าไปที่ King Power อีกอีกครั้งหนึ่งอะก็คงจะเป็นช่วงหลังสงกรานต์ไปเลยอะ แล้วอย่างเงี้ย คือผมจะสามารถไปเคลมเป็นเครื่องเครื่องใหม่ได้หรือเปล่า เพราะว่ามันจะเลยเจ็ดวัน แต่ว่าวันที่ผมเห็นแล้วว่าอาการอะมันมีปัญหาคือเครื่องมันมีปัญหานี่คือวันที่สี่ของการซื้อครับ ยังไงผมฝาก King Power ช่วย ดูแล เคสนี้ของผมหน่อยนะฮะ เพราะว่าซื้อมานี่ยังไม่ได้เอาไปเที่ยว ยังไม่ได้ทำอะไรไหนเลยอะก็คือการ์ดมันอ่านไม่ได้แล้วอะ ขอบคุณมากครับ